สวัสดีครับร้านรังสิตทำสีล้อครับวันนี้ก็มาอีกหนึ่งผลงานนะครับเป็นล้อแม็ก Honda Wave นะครับล้อแม็กตระกูล Honda Wave นะครับ มาทำสีบรอนซ์เงินนะครับบรอนซ์เงิน นี่นะครับสีบรอนซ์เงินนะครับ แต่สีนี้จะเป็นสีบรอนซ์เงินสีพิเศษนะครับมันจะออกค่อนข้างแบบเป็นสีเงินเลยนะครับเป็นสีเงินแล้วก็เป็นเกล็ดใหญ่นะครับเป็นเกล็ดใหญ่เวลาที่โดนแสงแดดเนี่ยมันจะเป็นเกล็ดเนี่ยนะเดี๋ยวผมเปิดไฟฉายชดเชยแสงให้นะ จะได้เห็นนะครับจะได้เห็นว่าเวลาที่มันโดนแสงแดดเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ เนี่ยครับ มันจะเป็นเกล็ดเกล็ดอย่างนี้เลยนะครับมันจะเป็นเกล็ดเกล็ดเลยเกล็ดเบ้อเร่อเลย เนี่ยถ้ามองของจริงมันสวยกว่านี้นะครับมองของจริงมันสวยกว่านี้ แต่ว่าเนี้ยมันมองผ่านกล้องมือถือนะครับ เนี่ยครับมองผ่านกล้องมือถือมันก็จะ drop ไปหน่อยมันจะ drop ไปหน่อย แต่ถ้าเผื่อ เห็นของจริงเนี่ยสวยแน่นอน นี่นะครับล้อหน้าก็เช่นกันนะครับ นี่ครับมันจะเป็นเกล็ดๆนะครับ เห็นของจริงสวยกว่าในกล้องเยอะนะอันนี้ผมบอกเลยว่าในกล้องมันดูไม่ค่อยเห็นเกล็ดเท่าไหร่เลย มันดูไม่ค่อยเป็นเกล็ดหรือว่าไม่ค่อยเห็นเกล็ดชัดเจนเท่าไหร่มัน drop ลงไปเยอะเลยนะครับไอ้เกล็ดมันอ่ะ เนี่ยมัน drop ลงไปเยอะเลยนะครับเกล็ดมัน นี่นะครับ เป็นสีบรอนซ์นะครับสีบรอนซ์เงินแต่ว่าอันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินเบอร์พิเศษนะครับ มันแทบจะเป็นสีเงินเลยนะครับอันนี้เนี่ย ถ้ามองแบบอย่างเงี้ยมันแทบจะเป็นสีเงินเลยนะครับเนี่ย อันนี้ล้อหลังนะครับอันนี้ล้อหลัง อีกฝั่งหนึ่งก็ประมาณนี้ นี่นะครับ ประมาณนี้ นี่ครับมันจะเป็นเกล็ดๆเลยนะครับมันจะเป็นเกล็ดๆเลย โดนแดดสวยมากๆครับอันนี้คือถ้าโดนแดดเนี่ยแดดมากระทบที่ ผิวสีเนี่ยนะมากระทบที่ผิวสีเนี่ยรับรองว่า สวยมากๆแน่นอน รับรองว่าสวยมากๆครับถ้าเผื่อแดดมากระทบที่ ตัวผิวสี นี่นะครับ นี่นะครับสีบรอนซ์เงินอันนี้จะค่อนข้างออกไปเป็นสีเงินมากๆเลยเป็นสีเงินแบบสว่างๆเลยนะครับอันนี้ แต่ถ้าเป็นสีบรอนซ์เงินธรรมดานะครับบรอนซ์เงินธรรมดาเนี่ยมันจะ drop ลงไปกว่านี้เยอะเลย นี่นะครับ มันจะเป็นเกล็ดๆเลยนะครับมันจะเป็นเกล็ดๆเลย นี่นะครับ พวกหน้าแปลนต่างๆเนี่ยเราก็ปิดกันสีนะครับ หน้าแปลนต่างๆ ปิดกันสีด้านในก็มีละอองสีบ้างนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวพอไว้ประกอบใช้งานเนี่ยผ้าเบรกมันมาสีบริเวณเนี้ยละอองสีมันก็หลุดหมดแล้วนะครับ ผ้าเบรกมันมาสีละอองสีมันก็หลุดมาแล้ว ครับ อันนี้เราก็ปิดกันสีครับ ปิดกันสี ล้อหน้าพวกหน้าปงหน้าแปลนเลยเนี่ยเราก็ปิดกันสีนะเนี่ยนะครับ ปิดกันสีไว้หมด นี่นะครับ อันนี้ขอเรียกสีบรอนซ์เงินพิเศษละกันสีบรอนซ์เงินพิเศษเกล็ดใหญ่ครับ สีบรอนซ์เกล็ดใหญ่อันนี้ นี่เลยครับ อันนี้ก็ราคาจะแพงขึ้น 500 บาทครับ ราคาจะแพงขึ้น 500 บาทสำหรับ ล้อแม็กเวฟนะ ราคาจะแพงขึ้น ราคาจะแพงขึ้นครับ 500 บาท จากเดิมทีเนี่ยจะเริ่มที่ 1,500 ก็จะมาเป็นคู่ละ 2,000 นะครับ นี่นะครับ เป็นสีแบบนี้เลยนะครับ เป็นระบบสี 2K นะครับ ระบบสี 2K ระบบสี 2K ก็คือเหมือนชุดสีมอเตอร์ไซค์ครับ เหมือนชุดสีมอเตอร์ไซค์ทุกยี่ห้อนะครับ เหมือนชุดสีมอเตอร์ไซค์ เหมือนสีรถยนต์นะครับ เหมือนสีรถยนต์ทุกยี่ห้อ สีรถยนต์ สีมอเตอร์ไซค์ทุกยี่ห้อ นั่นคือระบบ 2K นะครับ ขั้นตอนการทำต่างๆของทางร้านก็มีให้ครบตามมาตรฐานทุกขั้นตอนนะครับ โอเคนะครับ ท่านใดสนใจชอบสีนี้ก็ มาจัดกันได้นะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ร้านรังสิตทำสีล้อ สวัสดีครับ